สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนากุมในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก่อนอื่นขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาเริ่มต้นกันที่การโคจรยกย้ายราศีในเดือนกันยายนเดือนที่ เก้า ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลยครับ จะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด ห้า ดวงครับ ค่อนข้างมากพอสมควรเลย โดยเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีของเราก็คือดาววาสนาเนาะ ก็คนราศีกุมคือดาวราหูครับ ดาวราหูขณะนี้อยู่ในราศีพฤษภเป็นนิจ นิจแปลว่าอ่อนกำลังในรอบหลายปีเลยทีเดียว ดาวประจำตัวอยู่ที่ภพพันธุนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ระวังเรื่องของความโลภความอยากความหลงนะครับ เพราะดาวราหูเป็นดาวแห่งกิเลสทั้งนั้นเลย คือขึ้นต้นด้วยความว่าโลภนะครับ ดาวราหูเนี่ยมันมันมันเกินกว่าคำว่าอยากของดาวอังคารกับดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยมันแค่แบบว่าอยากเติมเต็ม แต่ดาวราหูคือความโลภหมายถึงคูณสอง ดาวศุกร์คูณสองเขาเรียกว่าดาวราหู ทีนี้ดาวราหูเนี่ยมันโลภมันก็มีข้อดีนะ อย่างเช่นทางยกตัวอย่างง่ายๆคือพระพุทธองค์ที่พูดหลายๆครั้งแล้วว่าท่านต้องการจะหลุดพ้นออกจากวัฏสงสารนี้ด้วยการบำเพ็ญภาวนาแล้วก็ทางสายกลาง ก็จึงหลุดพ้นออกจากวัฏสงสารนี้ได้นะครับ เป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าหรือองค์สัมมาสัมโพธิญาณนี่แหละนะครับ ทำให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นได้ นี่คือข้อดีสำหรับดาวราหูนะครับ ไฟดีก็ไปดีสุดๆเลยนะครับ แต่ถ้าร้ายนี่สิ ก็เหมือนองคุริมานที่คิดผิด หลงผิด ทำผิดด้วยการที่ไปตัดนิ้วเนี่ยนะครับ หรือบางทีก็มีลักษณะของการควักตาอะไรแบบนี้นะครับ มาร้อยต่อกันเป็นพวง แล้วก็มาแขวนคอเนี่ยนะครับ ให้มันครบเนี่ย หมายถึงว่าพอครบแล้วจะเป็นอย่างนู้นจะอย่างนี้ จะหลุดพ้นจะนิพพานจะอย่างไร เขาเรียกว่ามันเป็นอวิชชา หรือเขาเรียกว่าความไม่รู้นั่นเองนะครับ ก็คือความโง่เขลานั่นแหละ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีสติมีปัญญาเนี่ย ถือว่าดีมากๆเลยนะ สำหรับคนที่ คือ คือดาราหูมันดีสำหรับคนดีครับ แต่มันร้ายสำหรับคนที่ไม่ประสงค์ดีนะครับ คือหมายความว่ามีความผิดคิดร้ายอะไรประมาณนี้นะ ก็จะเป็นคนที่ดาบนั้นคืนสนองเนาะ ก็กลายเป็นว่าไม่ได้พบกับจุดจบที่ดีนะ ทีนี้ดาวราหูอยู่ในภพพันธุมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถสร้างรากฐานของชีวิตของเราได้ แต่มันเป็นนิจหมายถึงอ่อนกำลังนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะดาวราหูก็อยู่ตั้งปีครึ่งนะครับ ไม่ได้อยู่ปั๊บๆรายเดือนแล้วก็ผ่านไปเนาะ ดังนั้นเนี่ยเป็นดาวคนแก่ หมายความว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป และดาว เอ่อ ขอโทษนะครับ ราศีกุมเนี่ยในทางธรรมเนี่ยมันแปลว่าชรา คำว่าชราหมายถึงอะไร หมายถึง ความหลง คือแก่แล้วหลง หลงหลงลืมลืม ไปตรงนู้นหลงว่าอยู่ตรงนี้ ใส่ อ่า ใส่ก็บอกว่ายังไม่ใส่ กินแล้วก็บอกว่ายังไม่กิน อะไรแบบนี้ครับ มันหลง มันหมายความว่าหลง คือมันเป็นคำเปรียบเทียบนะครับ มันไม่ได้แปลว่าหลงจริงหรอก แต่มันหมายถึงความเปรียบเทียบด้วยนะครับ มันคือการวนไปวนมา หลงไปหลงมา ก็เหมือนกับการที่หลงอยู่ในวัฏสงสารนี่แหละ คือไม่ยอมหลุดพ้น เออ ในทางธรรมเขาเรียกว่าความหลงเนี้ยหมายถึงการหลงอยู่ในแบบ ภูมิภพนี้นะครับ ทีนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่ายึดติดนั่นแหละ หมายถึงความแบบยึดมั่นถือมั่นยึดติด แล้วก็ อยากมากเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้อย่างเช่นบางคนอยากรวยอ่ะ ทำทุกวิถีทางต่อให้ ทำสีเทาๆดำๆก็ยอมทำ นั่นแหละมันคือความหลง หน้ามืดตาบอดอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ก็อธิบายประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้ แต่การที่จะทำอะไรที่เกิดความสำเร็จเนี่ยต้องระวังนิดนึงหลังจาก ยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ เพราะดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังจากราศีเกิดที่เป็นโกมุตเกณฑ์เข้าสู่ภพวินาศเสียสองต่อ หนึ่ง คือถอยหลัง สอง คือได้ตำแหน่งนิจแปลว่าอ่อนกำลังในรอบ สิบสอง ปี ดังนั้นเนี่ยจึงกลายเป็นว่า ร้ายมากนะครับ ภพวินาศหมายถึงการสิ้นสุดการพังทลายการแตกสลาย มีดาวเสาร์รออยู่แล้วนะครับ หมายถึงว่า มันรออยู่ที่จะพังอยู่แล้วอะเออ คือตั้งแต่ดาวเสาร์มาอยู่ตำแหน่งเนี้ย คือ ห้า ธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมา คนราศีกุมอยู่ในความงอนแง่น อยู่ในความไม่แน่นอน อยู่ในความไม่เสถียร ก็เลยกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพร้อมที่จะพัง พร้อมที่จะ เอ่อ หยุด ชะงัก พร้อมที่จะ สูญเสียในสิ่งต่างๆอยู่แล้ว อันเนี้ยคุณต้องทำใจ คุณต้องปล่อยวาง คุณต้องเข้าใจครับ เพราะว่ามันไม่ใช่จังหวะของคุณที่จะเจริญเติบโตไปข้างหน้านะครับ มันอยู่แค่ว่าเราอ่ะควรจะ เปลี่ยนแปลง คือหมายว่ามันเป็นช่วงที่เราทดลองอ่ะ สิ่งนี้ชอบหรือเปล่า เออไม่ชอบไปใหม่ อย่างเช่นเหมือนกับยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ เหมือนกับ เด็กที่กำลัง เอ่อจะเข้า entrance นะครับว่า จะไปสายไหนดี เงี้ยครับ เด็กที่กำลังจะจบจะทำงานอะไรดี เนี่ยครับ จะเลือกงานอยู่เนี่ย จะ จะ จะเลือกเรียนเนี่ย จะเลือกเรียนสาขาไหน จะเลือกทำงานสาขาไหน เงี้ยครับ มันคือการทดลองไปเรื่อยๆก่อน มันยังไม่เกิดความเข้มแข็งถาวรใดๆ เพราะว่าภพวินาศเนี่ยยังทำลายเราอยู่ มันหมายความว่าเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นที่ผมพูดไปหลายคลิป ผมไม่แน่ใจว่าเคยพูดคลิปนี้หรือยัง หมายความว่าคน คนลัคนามังกร เอ่อ คนลัคนากุมหรือยัง ดาวเสาร์อยู่ในภพวินาศมันเสมือนหนึ่งประเทศญี่ปุ่นที่อยู่บนเปลือกแผ่นโลกสี่รอย ต่อเนี่ยมาชนกัน อยู่ใกล้ๆโตเกียวเลย อยู่นอกชายฝั่งไปนิดนึงนะครับ ประมาณสิบกว่ากิโลเนี่ยไม่ไม่ไกลเลย มันหมายถึงการแผ่นดินไหวที่แบบว่าบ่อยเป็นหมื่นครั้งต่อปีอ่ะ อ่า คุณว่ามันธรรมดาไหม นี่แหละตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกัน หมายความว่าสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้น มันดีมันงามมันงอกงามเหมือนมันจะไปได้มันจะไปสุดไม่ครับ มันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันจะมีปัญหา แล้วมันก็จะค่อยๆ ลุกลามใหญ่โตแล้วก็จบสิ้นไป ไม่ใช่ว่าทุกอย่างนะครับ อันนี้ต้องไปดูในพื้นดวงชะตาอีกครั้งหนึ่งว่าของเราอ่ะมันให้มาดีจริงไหม ถ้าให้ดีมันก็คือดี หรือบางคนเนี่ยเจอปัญหาแต่รอดก็มีครับ หมายความว่าคนมันจะมีแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ ประเภทหนึ่งคือพื้นชะตาดีมาก เข้มแข็งมาก คืออะไรก็คือต้านอยู่ได้หมดนะครับ อีกประเภทหนึ่งคือครึ่งครึ่งกลางๆ ยังไม่รู้ออกหมู่ออกจา หมายความว่า เป็นคนที่มีวาสนามาดีนะ แต่พอเจออุปสรรคเนี่ยแก้ไขได้ก็สามารถไปต่อได้เหมือนกัน แต่ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็คือจบสิ้น กับอีกประเภทหนึ่งคือประเภทที่แบบยังไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรนะครับ คือยังงอนแง่นอยู่ณปัจจุบัน ยิ่งภาวะโรคระบาดมาเนี่ยจบเลย คือแบบบางคนตอนนี้ตกงาน ไอ้ไม่ได้ว่าใครไม่ได้ซ้ำเติมใครนะครับ แต่ว่าให้คุณจัดตัวเองก่อนว่าตัวเองอยู่ในหมวดไหน ถ้าตัวเองอยู่ในหมวดสุดท้ายเนี่ยต้องระวังหน่อย แล้วก็พยายามปล่อยวางครับ คือหมายความว่า อย่าเพิ่งไปคิดอะไรที่มันจะก้าวหน้าไปข้างหน้า แต่คิดแค่ว่าเราจะรอดยังไงก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อเราคิดว่าเราจะไปหน้าเนี่ย มันคือการแบบ หวังลมๆแรงๆอ่ะ แล้วมันเกิดความคาดหวังมากเกินไป แล้วมันผิดหวังมันค่อนข้าง เออ มัน คือเข้าใจนะ คนประเภทนี้ เพราะว่าตัว ตัวทุกคนเองอ่ะเคยผ่านจุดนั้นมาก่อน ถูกไหมครับ ตัวผมเนี่ยก็งอนแง่นเหมือนกัน แต่ยังไม่ถึงกับ คือตัวผมเองเนี่ยครึ่งๆกลางๆ เออ บอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยครึ่งๆกลางๆ สำเร็จก็ยังไม่ อ่า จะล้มเหลวหรือก็ไม่ใช่ก็ยังพอได้อยู่ อย่างเงี้ยครับ ยังไม่ตกงาน อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยกลายเป็นว่า เออ แต่มันก็งอนแง่นอยู่นะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ก็ต้องดูตัวเองก่อนนะ ก็ประมาณว่าถ้าใครอยู่สุดท้ายเนี่ยก็ใช้สตินิดนึงนะครับ แล้วก็พยายามอย่าคาดหวัง อยู่กับสิ่งที่เป็น อย่าอยู่กับสิ่งที่คาดหวังนะครับ เพราะมันจะผิดหวัง เพราะอะไร ดาวศุกร์เล็งกับดาวมฤตยูในเดือนนี้เนี่ย คือผิดหวังหมดนะครับ อย่าคาดหวังใดๆทั้งสิ้น วิธีการแก้ง่ายสุดคือ อย่าคาดหวังแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการงานนะครับ ของคนราศีกุมเนี่ย คือดาว อังคาร ดาวอังคารเนี่ยอยู่ในราศีกันเป็นมหาจักร ต้องระวัง อย่างหนึ่งนะครับ ตั้งแต่วันที่ หก กันยายน หกสี่ หนึ่งเดือนครึ่ง มาจากหมายถึงมีดีมีเสียนะ ข้อดีหมายถึงการที่เราต้องเข้าทางอังคารดีคือขยันมุ่งมั่นพัฒนาอดทน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง แต่มันต้องฝ่าฟันนะ เพราะว่ามีดาวกุมกันชุมนุมกันในราศีกันด้วยนะครับ อย่างเช่นพุธอังคารคู่ปากเสียง คู่วิวาท คู่แตกหัก เป็นคดีความได้ด้วยนะ เพราะว่าดาวอังคารเป็นมหาจักรเนี่ยดวงต้องคดีความ แล้วก็ อาทิตย์อังคารคู่แตกหักคู่ปะทะคู่ เลือดตกยางออกนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องของการขับรถยวดยานพาหนะทุกชนิด และก็การใช้ของมีคมในในการงานนะครับ ว่า งานของเราต้องจับของมีคมของ เป็นโลหะอะไรแบบนี้ มันจะบาดจะทิ่มจะแทงเอาได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันก็เกิดความสำเร็จได้นะ ถ้าเราบุกบ่าฝ่าฟัน แต่ก็เหนื่อยแหละ หืดขึ้นคอเลย แต่วิธีการแก้ก็คือการวิ่งเต้นนั่นแหละครับ เพื่อให้ได้มา เพื่อให้มันสำเร็จเนาะ ก็มีดีมีเสีย ก็อย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภ อย่างน้อย ถึงมันจะเหนื่อยแล้วได้ ก็ยังดีกว่าทำแล้วเสียเปล่า ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเลย ถูกไหมครับ ต่อไปถ้าดาว ถ้าดาวอังคารเนี่ยในทางร้ายหมายความว่าเราอย่าเข้าทางอย่าเข้าทางนั้นก็คืออารมณ์ อย่าใช้อารมณ์นำชีวิต อย่าโกรธ อย่า โมโห อย่าเดือดมาก พยายามสงบสติอารมณ์ให้มากที่สุด แล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยมากขึ้น เพราะถ้าเราไปโกรธไป มีอารมณ์กับมันเนี่ย ทุกอย่างดาวหมดเลย จากคือคนทุกคนไม่ชอบคนที่ มีความก้าวร้าวรุนแรงใช่ไหมครับ พอคนนี้เหวี่ยงวีน โอ้ไม่อยากเข้าใกล้เลยคนประเภทเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนลูกหลงไปด้วยอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ คือโชคลาภจะไม่มาหาเราอยากเป็นตัวโปรเทค เป็นคนกั้นโชคลาภที่จะเข้ามาหาเรา ดังนั้นเนี่ยมันก็จะยิ่งซ้ำร้ายไปใหญ่ โดยเฉพาะคนประเภทสุดท้ายคืองานตกงานเนี่ยไม่มีงานว่างงานเนี่ยนะครับ อะไรประมาณนี้ แนะนำนิดนึงเนาะสำหรับคนที่ตกงานในตอนนี้ยังไม่มีงานทำนะครับ หรือรอเรียกงานเนี่ยแล้วยังไม่ได้เนี่ยพยายามหา ความรู้หรือพยายามหา passion หาสิ่งดี ที่มันแบบว่าสิ่งที่เราถนัดนะครับ เขียน list รายการขึ้นมาหนึ่ง กระดาษนะครับ เขียนไม่ใช่เขียนเต็มหน้านะหมายความว่า เขียนขึ้นมาหนึ่งอย่างเราชอบอะไร ข้อดีของเราคืออะไร แล้วเราขาดเหลืออะไรบ้างที่ยังทำไม่ได้ในสิ่งนั้นนะครับ เรียงเรียงมาเป็นข้อๆ แล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะทำอะไรอาชีพอะไรนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าไม่เกี่ยงงานกับโชคลาภเนี่ย อาชีพที่ผมเห็น ที่ดีที่สุด อันนี้นอกนอกจากพื้นที่สีแดงนะ คือพวกไรเดอร์ครับ พวกขับส่งแก๊ป อ่า ฟู้ดอาหารต่างๆเนี่ยพวก Panda Food พวก อ่า ไลน์แมน พวกอะไรพวกเนี้ยครับก็เขาเขาเคยพูดนะครับว่าเขาได้เงินเดือนเนี่ยเป็นแสนเลยก็มีบางคนเนี่ยโอ้โห คือแบบฮะขับรถส่งอาหารเนี่ยนะได้ ได้เดือนเป็นแสนเลยอ่ะเออมันแล้วแต่ที่ด้วยนะครับแล้วแต่จังหวัดเนาะดังนั้นเนี่ย แต่อันนี้มันก่อนก่อนโควิดรอบรอบสุดท้ายนี่นะนะครับเออเขาเขาได้มาแล้วดังนั้นเนี่ยมันเป็นเอออาชีพที่ที่น่าที่น่าดูสำหรับคนที่ไม่เกี่ยงงานนะครับและมีทุนเดิมอยู่บ้างเล็กน้อยสำหรับในการเข้าร่วมกิจกรรมอะไรก็ว่าไปเนาะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบ dropship เอาสินค้ามาวางในในเพจของเราเองหรือไม่ใช่เพจนะถ้าเพจคงขายไม่ได้ก็ไปสมัครพวก Shopee Lazada อย่างเงี้ยฟรีนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อข้อจำกัดอยู่ตรงที่ไปอ่านเงื่อนไขเอานะครับแล้วก็ไปดึงสินค้ามาที่ขายดีๆอะไรเงี้ยแต่ต้องใช้เชาวน์ปัญญานิดนึงเนาะว่าจะทำยังไงแต่อันเนี้ยค่อนข้างได้น้อยหน่อยนะครับแต่เราไม่ต้องส่งไม่ต้องสต็อกไม่ต้องอะไรเลยแค่เรามีระบบจัดการและทุ่มเทกับมันหน่อยรักในงานนี้หน่อยมันก็ทำให้เรามีเงินมีรายได้เล็กๆน้อยๆไปนะครับอ่าอย่างน้อยก็อาจจะประทังเราได้ก็ดูลู่ทางที่แบบว่าไม่ต้องใช้คือใช้สมองใช้แรงงานแต่ไม่ใช้เงินทุนเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยสำหรับคนที่ ตกงานหรือรองานลองทำดูก็ได้นะครับไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะหาครับว่างานอะไรที่ได้ง่ายๆอะไรแบบเนี้ยแต่อย่าไปเอาประเภทที่แบบว่าลงทุนนะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะอาจจะไม่ได้ เงินกลับมาก็ได้อะไรประมาณนี้ยิ่งซ้ำร้ายเงินหมดไปอีกนะครับคิดดีๆเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยมันต้องหมุนหมายถึงต้องเหนื่อยครับต้องต้องวิ่งเต้นแล้วจะได้เงินถ้าไม่วิ่งเต้นไม่เหนื่อยไม่ได้เงินครับและมีมีเรื่องการปะทะอะไรกันด้วยนะเออประมาณนั้นไม่ควรทำสัญญานะครับเซ็นสัญญาร่วมหุ้นลงทุนให้ใครยืมเงินเซ็นค้ำประกันกันเนี่ยไม่ควรเพราะว่าอย่างที่บอกไปมีการทะเลาะกันมีการแตกแยกกันเนาะ ทีนี้เรื่องของความรักบ้างนะครับความรักของคุณเนี่ยคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าร่วมกับดาว เมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปคือการปะทะกันวิวาทกันด้วยดังนั้นเนี่ย เกณฑ์การความรักก็ไม่ดีนะครับต้องระวังเรื่องของอ่าการทะเลาะเบาะแว้งกัน เวลาขับรถอยู่อย่าทะเลาะกันเด็ดขาดจอดรถก่อนถ้าจะทะเลาะเนี่ยนะครับถ้ามันห้ามไม่ได้เนี่ยจอดรถแล้วค่อยทะเลาะกันเลย พอเสร็จปุ๊บแล้วค่อยขับต่อไปเพราะไม่งั้นเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นง่ายเพราะดาวอาทิตย์อังคารคือคู่ปะทะหมายถึงการชนกันของรถนะครับเกิดเลือดตกยางออกอีกต่างหากนะครับเป็นประคอคู่ร้ายแรงในทางโหราศาสตร์เลยทีเดียวอันนี้ไม่อยากเตือน เพราะว่ามันมันทำให้คนเนี่ยกลัวแล้วก็เสีย อ่า เขาเรียกว่าวิตกได้แต่ควรจะ คืออย่างนี้คือถ้ามันสูญเสียมาเนี่ยมันร้ายยิ่งกว่าคำว่าตกใจหรือกลัวอีกนะครับการที่ผมผมคิดว่าเออเตือนดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งการที่ดูแล้วไม่พูดเนี่ยบางทีมันก็เป็นบาปชนิดหนึ่งเนาะมันหมายความว่าเออเราพูดแล้วก็ควรจะบอกอะไรแบบเนี้ยถ้าเรารู้เราควรจะบอกเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันเกิดการสูญเสียมากกว่าเดิมเนี่ยมันก็เออประเทศไทยสูญเสียมามากพอแล้วเพราะว่าได้ยินข่าวเนี่ยบอกว่า มีคนติดเชื้อล้านคนแล้วนะครับอืมดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยล้านคนแล้วเรื่องของโรคระบาดดังนั้นเนี่ยต้องระวังให้มากๆแล้วก็เป็นอะไรที่สูญเสียมามากแล้วเนาะก็เออประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวทุกอย่างจะเริ่มสู่ภาวะปกติในต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีจะเดินหน้า ทับราศีเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับแค่ประมาณเดือนครึ่งเนี่ยอดทนให้ได้นะครับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณ